เป็นนักธุรกิจกลับจากตีกอล์ฟชนอัดเข้าไปที่แท่งทางด่วนถามว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ใครผิด สวัสดีครับก็ฝากติดตามเพจศูนย์วัตถุมงคลคู่บุญคู่บารมีได้ของแท้ได้ของมงคลไม่ต้องไปถึงวัดวัตถุมงคลที่ทำไว้ในเพจเพื่อเผยแผ่บารมีธรรมของพระเกจิอาจารย์หลายๆท่านก็พยายามจะเอามาลงให้เป็นของมงคลก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่วัดหิรัญญารามก็จุดที่ผมถ่ายวิดีโออยู่ตรงนี้ก็คือบริเวณวัดหลวงพ่อเงินบางคลานจุดตรงนี้เขาเชื่อกันว่าอดีตเนี่ยสมเด็จกรมหลวงชุมพรเนี่ยท่านเสด็จขึ้นมาบริเวณตรงนี้แล้วก็มาเรือกลไฟนะเพื่อมากราบหลวงพ่อเงินหลวงพ่อเงินเนี่ยท่านเป็นพระที่เชื่อว่าเป็นอริยสงฆ์เพราะว่าหลวงพ่อมีบารมีมากแล้วก็ตอนที่หลวงพ่อมรณะเนี่ยเขาว่าอายุ100กว่าปีนะ110กว่าปี111ปีจุดที่ผมถ่ายเนี่ยท่านจะเห็นเจดีย์หลวงพ่อเจ้าวาดก็เล่าให้ฟังว่าก็สร้างแต่สมัยหลวงพ่อเงินวันนี้มาคุยเรื่องประกันรถประเภทหนึ่งจำได้ไหมครับว่าล่าสุดเนี่ยมันมีเรื่องเกิดขึ้นก็คือที่ด่วนบุรพาวิถีช่วงทางลงบางพีเป็นนักธุรกิจกลับจากตีกอล์ฟชนอัดเข้าไปที่แท่งทางด่วนถามว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ใครผิดผมก็เชื่อนะตำรวจก็คงสรุปสำนวนว่าผู้ขับขี่รถตู้ก็คงจะเป็นฝ่ายประมาทเพราะว่าการทางพิเศษเขาตั้งแท่นเอาไว้เฉยๆแล้วเขาก็มีสัญญาณเตือนมีอะไรไว้หมดมาดูสิทธิประโยชน์ดีกว่าผมเอาไล่ตั้งแต่ประกันประเภทหนึ่งนะย้ำนะประกันประเภทหนึ่งไม่ใช่ชั้นหนึ่งนะถ้าใครพูดคำว่าชั้นหนึ่งผมแนะนำนะอย่าไปซื้อกับมันเลยตัวแทนพวกนี้มันมั่วอันนี้ผมกล้าพูดเลยนะไม่มีคำว่าชั้นหนึ่งในสารระบบแล้วก็ชั้นหนึ่งเนี่ยเป็นวาทกรรมไว้ขายผมย้ำตลอดนะท่านดูนะผมจะอินเสิร์ตตารางให้ดูขออนุญาตยืมกรุงเทพประกันภัยเข้ามาเขาไม่ว่าผมหรอกเพราะว่าเอาเรื่องเขามาพูดเรื่องที่ดีงี้ท่านดูช่องหมายเลข5ท่านเห็นไหมครับอุบัติเหตุเสียชีวิตจะได้ 200,000 และยังได้เงินจากพรบอีกค่าทำศพ 35,000 ก็เป็น 235,000 อันนี้คือประกันภัยประเภท1นี่ถ้าเกิดเป็นประกันภัยประเภทอื่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นประเภท2ประเภท3เนี่ยท่านดูช่อง5ช่องนี้เอาไว้ว่าได้กี่บาทได้เท่าไหร่ก็คือถ้าเกิดเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถคันที่นั่งมาเนี่ยไม่จำเป็นต้องระบุชื่อท่านก็จะเบิกเงินตรงนี้ได้เลยอันนี้ก็เป็นกรมธรรม์ประเภท1นะก็โอเคฝากเอาไว้ว่าขับรถด้วยความระมัดระวังเป็นผู้ขับขี่ไม่ใช่ว่าจะไม่มีสิทธิ์ได้ตังค์แต่ก็อย่าประมาทนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามทุกช่องทางของผมทั้ง YouTube และ Facebook นะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ